เกษตรก้าวไกล
สวัสดีครับพบกับเกษตรก้าวไกลครับ สาธารณรัฐประชาชนจีนถือว่าเป็นตลาดส่งออกผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับคิดเป็นมูลค่าการส่งออกมากกว่า 5,000 ล้านบาทต่อปีโดยมีแนวโน้มปริมาณการส่งออกที่เพิ่มสูงขึ้นทุกปีครับในอดีตมีการส่งออกผลไม้โดยใช้เส้นทางน้ำซึ่งต้องใช้เวลาในการขนส่งยาวนานทีเดียวครับ
แต่ปัจจุบันมีการศึกษาเส้นทางใหม่ที่ว่ากันว่าทั้งประหยัดเวลาและเป็นการเปิดตลาดส่งออกผลไม้แห่งใหม่ในหลายพื้นที่ของประเทศจีนที่มีชื่อว่าเส้นทาง R3A หรือกรุงเทพคุนหมิง จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
สำหรับผลไม้สดไทยนะฮะเมื่อมีเส้นทาง R3A เนี่ยเข้ามาช่วยนะครับ ทำให้ตลาดผลไม้สดของไทยในประเทศจีนเนี่ยสามารถขยายใหญ่มากขึ้นนะครับเพราะว่าเส้นทาง R3A เนี่ยจะเป็นเส้นทางที่เดินทางสู่ภาคตะวันตกของจีนได้ใกล้ที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยผลไม้สดไม่ว่าจะเป็นลำไยมังคุดหรือว่าทุเรียนกว่า80%นะครับก็คือหันมาใช้เส้นทาง R3A เพื่อไปขายอย่างตลาดภาคตะวันตกเส้นทาง R3A นั้นเนี่ยนะฮะปัจจุบันเนี่ย ก็ยังเป็นเส้นทางที่มีอุปสรรค อยู่บ้างนะครับอุปสรรคที่สำคัญที่สุดนะครับก็คืออันที่1เนี่ยก็คือในเรื่องของเส้นทางที่เป็นทางลาดชันนะครับดังนั้นผู้ขับขี่รถยนต์นะฮะรถขนส่งเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์และก็ชำนาญในเส้นทางดังกล่าวประการที่2เนี่ยเนื่องจากว่า ปัจจุบันนี้รถขนส่งผลไม้ของประเทศไทยยังไม่สามารถแล่นนะครับผ่านด่านเข้าไปยังประเทศจีนได้นะครับจึงจำเป็นต้องมีกระบวนการเปลี่ยนถ่ายผลไม้ณลานเปลี่ยนถ่ายในเขตประเทศลาวจุดแข็งของเส้นทางนี้นะฮะก็คือในเรื่องของความรวดเร็วนะครับความยืดหยุ่นของการปรับเปลี่ยนเส้นทางซึ่งเป็นสิ่งที่พ่อค้าชอบมากดังนั้นถ้าหากเป็นไปได้ แนวทางที่รัฐบาลไทยกับรัฐบาลลาวนะครับจะแสวงหาความร่วมมือกันเพื่อทำให้ประเทศลาวนะครับได้รับผลประโยชน์จากเส้นทางดังกล่าวก็จะทำให้ R3A ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนและกลายเป็นเส้นทางการค้าที่มีความยั่งยืนตลอดไป
หวังว่าการศึกษาปัญหาและอุปสรรคในการขนส่งผลไม้จากประเทศไทยไปสู่ประเทศจีนด้วยเส้นทาง R3A ในครั้งนี้ จะเป็นแนวทางและนิมิตหมายที่ดีนะครับในเรื่องของการส่งออกสินค้าการเกษตรของไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่ทั้งประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนแถมเพิ่มช่องทางทางการตลาดอีกด้วยครับ
เส้นทาง R3A คือเส้นทางการส่งสินค้าจากประเทศไทยไปยังประเทศใด ส่งคำตอบมาที่ตู้ปน236 หลัก 4 กรุงเทพ 10210 ผู้โชคดีจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ